จ้าจ้า <coughs> เสียงแว่วหวานไม่หวานเท่าไหร่จ้าคอมันแห้งจ้าวันนี้คอมันแห้งจ้าพี่น้องเอ้ยถึงแม้จะไม่ได้ทานของหวาน ถึงแม้จะไม่ได้ทาน ของที่เป็นน้ำตาลอะไรเยอะแยะมากมายก็ทำให้คอเราแห้งได้ เพราะว่าอะไรจ้า เพราะว่าอากาศมันเย็นนั่นเองจ้าโอเคจ้าสาวผู้ไทย ทำมาคลิปค้างไว้หลายวันแล้วจ้ะเดี๋ยวทำคลิปต่อแล้วกันจ้าวันนี้ก็จะมา EP ที่ 41 ไทม์ไลน์ของการทำงานเนาะ EP ที่ 41 แล้วกันจ้าจอจอ สาวผู้ไทยคุยมาถึงอ่ะก็สิเป็นนั่นช่วงคลิปนั่งคุยจังสี่ละจ้าพี่น้องเอ้ย AI มากหลายนั่งคุยเอาหน้าเอาตาเต็มกล้องอาญาจังสี่ละคักหลายAI เอ้ยจังแมนคักจังแมนแน่เนาะ ข้อยก็สินั่งคือว่าน่ะล่ะนั่งเว้าจังสี่ละซุมเจ้าจะฟ้าวเบื่อกันเด้อเพราะว่าออกไปข้างนอกก็ยังไม่ได้ลมมันแรงจ้ะวันนี้ลมพัดตึ้งพัดตึ้งจ้ะมาวกเข้ามา EP ที่ 41 ยังอยู่ที่ ยังทำงานอยู่ที่ อยากไปเมืองนอก EP ที่ 41 ก็ยังอยากไปเมืองนอก อยากไปเมืองนอก อยากไปเมืองนอกสาวผู้ไทยก็พูดย้ำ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 เสมอพูดซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำเกือบจะทุกคลิป พูดเสมอว่าความ อดทนให้อยู่เหนือความคิดถึงให้ได้นะคะ น้องๆนุ่งๆเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเนาะที่อยากไปเมืองนอกสาวผู้ไทยก็ออกมาทำคลิปเป็นถ้าใครผ่านเข้ามาเจอคลิปสาวผู้ไทยก็เป็นกำลังใจเด้อเด็กๆน้องๆรุ่นหลัง ใครอยากมาเมืองนอก ทุกที่ ทุกที่ไม่ว่าจะ ยิ่งเมืองไทยเนาะยิ่งเมืองนอกสนดอกยิ่งเมืองไทยเนาะ อยู่เมืองไทยยังว่าไปมาหาสู่กันได้ ไปนั่นไปนี่ไปตรงนู้นไปตรงนี้ได้ แต่ถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ย เวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเลย มันไม่ได้ว่า สุขสบายจะไป ทุกอย่างไม่ฟรีฟรีที่ยุโรปค่ะสาวผู้ไทยเนี่ยจำขึ้นใจเนี่ยตอนอยู่สโลวาเกีย <laughs> พี่น้องเอ้ยข่อยมาอยู่สโลวาเกีย มาอยู่สโลวาเกียมาอยู่ยุโรปครั้งแรกเนี่ย ค่อยมาได้คำพูดนี้คือตอนนั้นน่ะอ่ะจะมาพูดถึงการทำงานทุกอย่างไม่มีฟรี ในยุโรปทุกอย่างไม่มีฟรีที่ยุโรปนะมีอยู่จริงอีหลีจ้าพี่น้อง มัน <laughs> ค่อยก็ไม่รู้เนาะค่อยมาสโลวาเกียครั้งแรกมายุโรปครั้งแรก แล้วทีเนี้ย บอสเนี่ยเขามีเพื่อนที่ทำเขามีเพื่อนเพื่อนเขาอ่ะส่วนเยอะจะเป็นเจ้าของกิจการ ทำโรงยิมทำร้านอาหารทำอะไรเงี้ย ทำโรงแรมอย่างเงี้ยเราก็ไปยิมจ้ะเราไปเที่ยว ตอนนั้นเนาะเราไปเที่ยวยิมของเพื่อนเขาเราไปเที่ยวยิมของเพื่อนเขาเราก็เห็นกล้วย เราเห็นกล้วยเนาะเราเห็นกล้วยเห็นผลไม้แอปเปิลอะไรเงี้ยเขาวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ เขาวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์แล้วเราก็อ่านไม่ออกแล้วมันเป็นภาษาสโลวักเนาะเราก็อ่านไม่ออกมันเป็นภาษาสโลวัก เราก็คิดว่าเอามา service ให้ลูกค้าที่เขามาจ่ายเงิน ที่เขามาจ่ายเงิน เล่นยิมแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> สาวไทยคิดแบบนี้เนาะตอนนั้นจริงๆจ้าไปอยู่สโลวาเกียครั้งแรกไทม์ไลน์จริงๆนะคะสาวไทยก็คิดว่าเอามา service ให้กับ ลูกค้าที่มาใช้บริการเพราะเขาจ่ายเงินแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย สาวไทยคิดแบบนี้แล้วสาวไทยก็ ชี้ ชี้ ชี้ถามเจ้าของร้านอะ่ะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนบอสเราก็รู้จักกันเนาะ ถาม ไอ้ผลไม้เนี่ยกล้วยเนี่ยเธอเอามาให้ลูกค้าทาน ทานได้ฟรีเหรอสาวผู้ไทยคิดแบบนี้สาวผู้ไทยถามเลยจ้ะถามตรงๆทานได้ฟรีเหรอ หรือว่าต้องซื้อ แล้วเด็กที่อยู่ลูกชายเขาอะที่เขาทำงานอยู่เคาน์เตอร์อะ ประมาณอายุก็ประมาณ17 18นี่แหละ18 19ประมาณนี้นะจ๊ะ เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยเนาะเขาก็เลยบอกว่าไม่ เธอรู้ไหม ที่ สโลวาเกียหรือว่าที่ยุโรปทุกอย่างไม่มีฟรีมันบอก ทุกอย่างไม่มีฟรีนะ แล้วมันก็ไม่เคยไปเมืองไทยเนาะทุกอย่างไม่มีฟรี เธอต้องซื้อเอามาให้ลูกค้าขายให้ลูกค้า โอ้สาวผู้ไทยว่า โอ้ยนี่แหละจ้ะค่อยนี่จำขึ้นใจค่อยเลย ค่อยจำใส่ใจค่อยเลย เพราะว่าค่อยไปยุโรปครั้งแรกอ๋อมันเป็นแบบนี้ค่อยก็จำอีหลี ทุกร้านอยู่ที่ร้านอยู่ที่อะไรทุกอย่างไม่มีฟรีค่อยก็คิดว่าอ๋อเข้าใจแล้วทุกอย่างไม่มีฟรีว่ามันจะมองแม่นคือบ้านกูแท้เนาะบ้านกูนี่ทุกอย่าง บางอย่างก็ฟรีบ้าง เอ้ย อยากกินหยังฟรีหลายอันหลายอย่างข่อยก็เลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรออะไรประมาณนี้จ้าสาวผู้ไทยก็เอ้ยหลังเทื่อกับปึกหนาป่านาโกอิหลีจ้า <laughs> บางครั้ง เพราะสาวผู้ไทยก็ไม่ใช่คน เก่งอะไรมากมายค่ะ แต่เป็นคนชอบไปชอบอยากรู้อยากเห็นเฉยๆค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วนี้สาวผู้ไทยก็จำขึ้นใจอ๋อทุกอย่างไม่มีฟรีในโลก แต่ ข่อยก็เลยว่าผลหมากรากไม้ฟรีแม่นบ่ ข่อยว่าสิผลหมากรากไม้ที่อยู่ริมทางริมอะไรเนี่ย เราก็ไปเก็บกินได้อะไรได้ นี่ก็มีฟรีอยู่เด้อยุโรปก็ได้มีฟรีแบบนี้ คือฟรีผลหมากรากไม้ที่อยู่สวนสาธารณะหรือว่าที่อยู่ข้างทางอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้กินได้ฟรีไม่ได้อยู่ร้านเขาอยู่ข้างในร้านเขาอย่างเงี้ย ส่วนเยอะจะไม่มีฟรีน้อยอ่ะที่เขาจะ service ค่อยก็เลยว่า เอ้ย สมพอค่อยว่าไปเมืองไทยละมักเมืองไทยหลาย เมืองไทยมันมี service ให้ลูกค้าเยอะแยะมากมาย ฟรี เยอะ นี่แหละจ้า ข้อยก็เลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่คือไทม์ไลน์เนาะ การไปทำงานก็มีประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะ มีประสบการณ์หลายๆหลายๆอย่าง เพราะว่าเราทำงานอยู่กับผู้คน เราทำงานไม่ได้ทำงานอยู่กับสวน อยู่กับไร่อยู่กับนา อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ คนเขาทำงานเนาะมันเป็นคนคนละงานคนละสายงานคนละแบบไอ้เรามันทำงานอยู่ข้างในร่ม ถึงแม้จะอยู่เมืองนอกเมืองนา แต่เราทำงานอยู่ในร่ม มันก็ดีดีหลายๆอย่าง ดีกว่าคนหลายๆคนหลายๆอย่างที่เขาทำงานก็เห็นใจเนาะคนทำงานข้างนอก outdoor เขาทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยไหนจะทนแดดไหนจะทนฝน ไหนจะทนหนาว ไหนจะฝนตกห้ามหัวจ้อยซะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ เจ้าของกะ ดีนิดนึงดีไปหน่อยว่าทำงานในร่มเนาะก็ใช้แรงงานเหมือนกันเนาะนี่ล่ะจ้า EP นี่สาวผู้ไทยกะ ทุกอย่างไม่มีฟรีในยุโรป <laughs> ทุกอย่างไม่ฟรีในยุโรปโอ้ย ก้อยก็จำขึ้นใจ ยังอยู่ไทม์ไลน์สโลวาเกียก็ทำงานครบ พอปีที่2เนี่ยสาวผู้ไทยก็ ไม่ต่อวีไม่ต่อ tax นะ เพราะว่าสาวผู้ไทยอยากจะมาสวีเดนต่อในEP หน้าสาวผู้ไทย <laughs> ในวีซ่าหน้า contract หน้าสาวผู้ไทยอยากมาสวีเดนสาวผู้ไทยก็เลยไม่ต่อ tax ไม่ต่อวี แต่ถ้าโสดนี่โอ้ยสาวผู้ไทยก็ต่อไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งล่ะจ้ะอยู่โน่นก็สะดวกสบายดีจ้ะทุกอย่างก็โอเคสำหรับสาวผู้ไทยเนาะในการทำงานยุโรปครั้งแรกก็ถือว่าตอบโจทย์ที่ดีที่ดีที่เดียวที่ดีที่เดียวที่อยู่สโลวาเกีย ยังคิดถึงบอสเสมอยังคิดถึงระลึกถึงเสมอ ยังให้ความระลึกถึงเสมอ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวหาเที่ยวเที่ยวหาเที่ยวเล่นเที่ยวชมอีกอยู่เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้เขาก็ขยับขยายเกสต์เฮาส์ออกซะใหญ่โตเลยจ้ะช่วงนี้สาวผู้ไทยก็เห็นอยู่ เพราะเราก็ได้ ผูว่าวับแวบๆอยู่ในโลกออนไลน์กันอยู่จ้ะโอเคค่ะ อันนี้ก็ครบ2 ปี สาวผู้ไทยก็พอดีอ่ะ ร่างกายไม่ค่อยจะสมบูรณ์ปกติเท่าไหร่ ก็ตกลงกลับเมืองไทยจ้ากลับเมืองไทยก่อนเด้อบ่ได้มา กระโดดจดมาสวีเดนเลยเด้อจ้ากลับเมืองไทยก่อนจ้า ไปตั้งหลักไปพักผ่อนก่อน เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าอีกแล้วจ้า <laughs> เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปพ่อแวกพ่อแวก ไปเลยจ้าทีนี้ก็เดินทางครบ2 ปีแล้ว เก็บของเก็บอะไรได้ มาอยู่สโลวาเกียนี่ก็เป็นอะไรที่แบบได้ทำงานในรูปแบบอีกแบบหนึ่งได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนทางนู้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วค่ะได้บทเรียนได้เรียนรู้ได้การ ไทม์ไลน์ของการทำงานโซนยุโรปครั้งแรกที่นู่นสโลวาเกียแล้วก็กลับเมืองไทยพะแวะพะแวะเลยจ้า ไปพักผ่อนที่เมืองไทยแล้วทีนี้ก็ ไปเมืองไทยก็เตรียมตัว ทำเอกสารทำอะไรหลายอย่าง ที่เราจะมาไม่เหมือนกันนะคะทีเนี้ย การไทม์ไลน์ที่อยู่สโลวาเกียนั้นมันไทม์ไลน์ของการทำงานมาสวีเดนเป็นไทม์ไลน์ของการใช้ชีวิตคู่จ้ะพี่น้องเอ้ย ไม่โสดแล้ว เจาะเจาะให้ดู ต่อ EP หน้า